รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ช่องวันสามสิบเอ็ด ร่วมกับ กสทช และกทปส ร่วมด้วย พี เจ Outsourcing เค ที ดี House ภูมิใจเสนอ FlyWorm หนอนน้อยผจญภัย ตอนที่ สามสิบสอง กำเนิดหนอนรุ่นใหม่
เวลาที่นกมานะ ไข่เป็ด ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่นกกระทา พวกเธอทั้งสี่ต้องกระดึบกระดึบกระดึบให้ไวๆเข้าไว้ ไหนลองสิ และถึงแม้ว่าหนอนอย่างพวกเรา จะกระโดดไม่ได้สูงเหมือนตั๊กแตน แต่พวกเรา ก็กระโดดกันได้นะ ลองทำตามพี่นะ โก่งตัวให้สูงที่สุด พอพี่พูด หนึ่ง สองสามแล้วกระโดดให้ไกลที่สุดกันนะหนึ่ง สอง สาม ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
โอเค วันนี้ เรียนรู้หนทางการเอาตัวรอดสู่ยอดต้นไม้ใหญ่ฉบับหนอนน้อยกันแค่นี้ เดินทางกันต่อได้
เย่เย่เย่ สนุกจังเลย
มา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 เข้านอนกัน เอเอ ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกใครกันนะ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบบนต้นไม้ต้นใหญ่ ฮึมฮึมฮึม กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนนะ ไข่นกกระทากินได้เยอะนะ มามามา นอนกันนอนกัน
อุ่นจังเลย
มามา ฮะ โห อยู่ๆก็ตัวโตกันขนาดนี้ คงจะใกล้ได้เวลาแล้วสินะ
อืมใกล้ได้เวลาเลยเหรอครับพี่ซันนี่
ก็ใกล้ได้เวลา ที่พวกเธอทั้งสี่จะได้กลายเป็นหนอนตัวน้อยๆ เป็นดักแด้ไง
โอ้ตื่นเต้นจังเลยอยากรีบเป็นดักแด้ไวๆแล้ว
แล้วพี่ซันนี่ไม่เป็นดักแด้เหมือนพวกเราหรอครับ
เป็นสิ แต่กว่าจะถึงตอนนั้น อย่าลืมบินไปรอพี่ที่ยอดต้นไม้ใหญ่ต้นนี้กันนะ
ดีใจจังเลยพี่ซันนี่รีบบินตามพวกผมมานะครับ แล้วพวกเราจะรอพี่นะครับ
แล้วพวกเราจะรอพี่นะครับ
หลังจากที่เป็นดักแด้แล้ว เดี๋ยวพวกเธอทั้งสี่ ก็จะได้กลายเป็นผีเสื้อโบยบินกันได้อย่างสวยงามก่อนพี่ถึงแม้พวกเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อแต่ถ้าพวกเธอคิดถึงพี่ ก่อนที่พี่จะกลายเป็นผีเสื้อ พวกเธอก็บินมาหาพี่ได้เสมอเลยนะ
โอเคครับพวกเรารักพี่ซันนี่นะครับ
โอเคครับ พวกเรารักพี่ซันนี่นะครับ
แล้วพี่จะรอดูตอนที่พวกเธอ เติบโตออกมาเป็นผีเสื้อแสนหล่อเหลากันนะ
สิ่งต่างๆย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา